สวัสดีครับ ผมมาสเตอร์อึ่งครับ วันนี้มาสเตอร์จะมาแชร์วิธีการเขียนโค้ด ซื้อขายออนไลน์นะครับ เมื่อผู้ซื้อทำการสั่ง Order นะครับ ผู้ขายหรือ shopper จะต้องได้รับ Notification แจ้งเตือนว่ามี Order เกิดขึ้นนะครับ เราใช้ตัว Firebase ครับ อันนี้เป็นหัวข้อ ของผู้ที่เข้ามาเรียนคอร์สออนไลน์กับมาสเตอร์ครับเพราะอะไรมาสเตอร์เนี่ยจะเลือกหัวข้อได้นะครับอ่ะมาดูครับสิ่งแรกครับมาสเตอร์ทำการทดสอบบนทั้ง Android iOS แล้วก็ Test Page ตัว Test Page จะเป็นของล็อกอินด้วยในฐานะผู้ซื้อนะครับ นี่มาสเตอร์ทำการลองบน iPhone หก เอส ก่อนนะครับทำการซื้อเมาส์หนึ่งอัน สองอันสามอันแบบนี้นะครับ กด add เข้าไปครับ มันก็จะไปปรากฏอยู่ในตะกร้าแบบนี้ นะครับ พออยู่ตะกร้าปุ๊บมาทำการกดคำว่า Order ปุ๊บแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมันก็จะทำการนะครับ แจ้งเตือนไปยังตัว shopper ที่อยู่บน test page ให้เจ้าของร้านเนี่ยรับทราบแบบเรียลไทม์เลยว่ามีการซื้อสินค้าขึ้นมาแบบนี้ครับ นะครับนี่ครับอันนี้เป็นการกด Order ไป นะครับ แบบนี้ โอเคครับ มาดูต่อนะครับ ทีนี้มันจะเข้ามาดูตรงในส่วนที่เป็นนี่คือล็อกอินในฐานะที่เป็นผู้อ่าผู้ขายครับ shopper อ่ะนี่มันจะมาลองบนตัวเครื่องหัวเว่ยบน Android บ้างนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ฉันไม่มีไม่มีของในตะกร้านะครับ เข้าไปที่ร้านอึ่งนะครับ ซื้ออะไรก็ได้อย่างอย่างอ่ะเครื่องช่วยหายใจ นะครับ อันนี้ฉันลองกดซื้อตัวที่เป็นแก้วกาแฟแล้วกัน กดมาสักสองอันสามอันสี่อันแบบนี้ กด add cart เข้าไปครับ นะครับ แล้วทีนี้ก็กลับมาดูครับในตะกร้าครับ ก็จะพบว่ามีสินค้ามาหนึ่งอย่างนะครับ อันนี้เป็นระบบตะกร้าของเราครับ กดคำว่า order โป๊ะ กด order เห็นไหมครับ มันจะมี notification ขึ้นมาแบบนี้ขึ้นมาว่ามี order เกิดขึ้น แล้วมันจะมา fetch อยู่บน list ของตัว order ของร้านค้าเลยนะครับ ลองดูด้านล่างครับเนี่ยกดดูรายละเอียดได้นี่ก็แล้วเราเราทำเป็น expand list type ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็จะพบว่าเนี่ยฮะเมื่อกี้มีการสั่งโน่นนี่นั่นมาแบบนี้ครับสำหรับใครที่ติดขัดอะไรหรือสงสัยอะไรเกี่ยวข้องกับ mobile ทักถามมาเตอร์ได้ คอมเมนต์มาได้เลยครับนะครับ หรือจะสนใจก็มานั่งเรียนออนไลน์กัน สอง วันครับ เดี๋ยวเราสอนกันแบบตัวตัวตัวทีมครับผม